ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเกี่ยวเรื่องการทำตนเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด นอบน้อม นุ่มนวล น่ารักและก็หนักแน่น เป็นคนต้องมีความนอบน้อมนะ ถ้าไม่มีความนอบน้อมเขาก็ไม่ช่วยไม่เอื้ออาทรไม่บอก ไปถามทางไปพูดไปคุยกับเขา เสียงห้าวเสียงดุดันไปถามทางเขาไปพูดกับคุยเขาก็ไม่บอก ไม่จำเป็นต้องบอก เพราะฉะนั้นเขาจึงสอนให้นอบน้อม นุ่มนวลกิริยามารยาทต้องนุ่มนวล จะทำอะไรต้องมีกิริยามารยาทนุ่มนวล สังเกต สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล เป็นคนที่มีความนุ่มนวลไหม น่ารัก อัธยาศัยหนักแน่น เป็นคนน่ารักอ่ะ จะทำอะไร ทุกอย่างต้องมีความน่ารักอยู่ในตัว ถ้ามีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่เข้าใกล้แล้วอึดอัด ไม่มีความสุข และเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเอง หนักแน่น เหมือนกับ ท่านปลัด วีระเลิกวานิชกุล เมื่อก่อนเป็นนายอำเภอ เป็นนายอำเภอ พรรณานิคม เป็นนายอำเภอโน่น อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นนายอำเภอเมืองตราด ย้ายมานี่เป็นนายอำเภอ จังหวัดนครปฐมย้ายกลับไปเป็นปลัดจังหวัด สกลนคร ใช้หลักเนี้ย นอบน้อม อยู่ที่ไหนนายก็รัก อยู่ที่ไหนใครก็เปเมตตานุ่มนวลจะติดต่อประสานงานเอื้ออาทร หนักแน่นยึดประโยชน์เป็นใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น คุณละลิตาเลิกวานิชกุล เป็นสุภาพสตรี ที่เสริมบารมีของ สามีได้ดีที่สุด นั่นก็คือว่าไปที่ไหนทำอะไรก็ตามแต่ ช่วย สร้างสรรค์ นำมาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ก็คือว่า จะทำอะไรก็ตามแต่ช่วยสังคม อยู่ตรงนั้นก็ช่วยสังคมตรงนั้น เสริมบุญบารมีให้กับสามี จนเป็นที่เลื่องลือและน่าอนุโมทนา ไม่ใช่เฉพาะนายผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ใช่เฉพาะ ผู้ใต้ผู้บังคับบัญชาปลัดอำเภอนายอำเภอ ทุกคนรักผูกพันพูดเป็นเสียงเดียวโอ้ ท่านปลัดจังหวัด เป็นคนที่ มีอัธยาศัยไมตรีดี พระเจ้าพระสงฆ์เจอที่ไหนท่านวีระท่านวีระ คลานเข้ามารู้จักกาลเทศะ ความเหมาะความสมความกลมกลืนด้วยประการทั้งปวง สิ่งอย่างหนึ่งซึ่งมี คือการวางตัวเป็น วางตัวดี วางตัวถูก และเป็นผู้ให้ ททะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักดังกล่าว จึงเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองเสมอเสมอ ขอบุญบารมี ที่ท่านปลัดจังหวัดสกลนครนามว่าวิระเลิกวานิชกุล และท่านละลิตา ภรรยาของท่าน ได้เสริมบุญบารมีดังกล่าวให้ และทำให้ท่านนั้น เป็นที่เชิดหน้าชูตาในสังคม อัธยาศัยไมตรีดี จากการนอบน้อม จากการนุ่มนวล จากการน่ารัก จากการหนักแน่น ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตดังกล่าวแล้ว สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาวินาสันตุ อายุวโนสุขังพลัง